ขับอยู่ดีๆครับ ดันมีคนมาตัดหน้าเราครับ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับ เราเป็นฝ่ายผิดหรือไม่ครับ คนครับหลายๆ คนจะเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดว่ารถนะครับเป็นรถยนต์ยังไงชนก็เป็นเราจะเป็นคนผิดเสมอครับ แต่ถ้าเกิดว่าลักษณะของการโดนตัดหน้ารถแบบนี้ครับ ฝ่ายเราครับเป็นฝ่ายถูกครับ ผู้ที่ได้รับความ บาดเจ็บแบบนี้ครับจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเองครับ หรือแม้ครับกระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเขาเสียชีวิตขึ้นมาครับ เราครับในฐานะของเจ้าของรถยังมีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องกับทาง ผู้เสียหายได้ครับ ทีเนี้ย สิ่งที่มันจะคุ้มครองครับ แล้วก็ไม่เกิดปัญหาแน่นอนก็คือการติดประกันรถเอาไว้ครับ เป็นสิ่งสำคัญครับ จะได้ไม่มีข้อโต้แย้งกันครับว่า เขาตัดหน้าจริงหรือเปล่าครับ และอีกหลักฐานหนึ่งครับที่จะชี้ชัดได้ก็คือในเรื่องของกล้องติดหน้ารถครับสำคัญมากๆครับว่า เราจะได้ชี้ชัดได้ว่าเขาอะครับ ตัดหน้าเราจริงๆครับ และวงเล็บว่าเราครับต้องขับอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ขับด้วยความเร็วครับ ไม่งั้นครับ เราครับจะกลายเป็นฝ่ายผิดทันทีครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับเกี่ยวกับเรื่องประกันรถก็สามารถติดตามได้ครับในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับจะนำคำถามของทุกท่านครับที่สอบถามเข้ามามาตอบให้หายข้องใจครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ